สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ใครว่างก็มาดูพลังงานต่อกันนะคะ ก็คือว่าในคลิปนี้เป็นดวงสุ่มเหมือนเดิมนะ แต่แม่หมอดูเห็นพลังงานที่มันมีความ เอ่อ เหมือนกับว่าเขามีความเจ็บปวดเสียใจนะ แล้วก็เจออุปสรรคมากมายในชีวิต แล้วก็เขาก็อยากเอาชนะอุปสรรคนี้ออกไป แต่ที่หนักหนาอื่นกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ มันเป็นความรู้สึกที่ในจิตใจเขาอะ เขาอยากจะเอาชนะ อยากออกไปจากความเจ็บปวดเสียใจนี้มากๆ มันเป็นอะไร เป็นพลังงานของความรู้สึกแบบไหนมาฟังกันเลยนะ เหมือนกับว่า เขาอะมีความหนักอกหนักใจ อยากจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะ เขามีความเจ็บปวดเสียใจอาจจะเป็นเรื่องของความรักเป็นหลักนะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆนานาอาจจะมีเรื่องของ อ่า ครอบครัวการเงินอะไรการงานเพิ่มเข้ามานะ แต่หลักๆเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มันแย่ที่สุดก็น่าจะเป็นความรักที่ เหมือนกับว่า เขาอาจจะมีความดื้อดึงเกิดขึ้นนะ ไม่รู้ว่าการดื้อดึงครั้งนี้ หรือที่เคยดื้อดึงมามันอาจจะทำให้ความรักจบสิ้นกันไป แล้วเขาก็อยากจะดื้อดึงอีกครั้งหนึ่งเพื่อ take action ให้กับความรักที่จะดึงกลับเข้ามานะ อยากจะทำให้มันชัดเจน อยากจะทำให้มันสำเร็จ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆ เขาความเจ็บปวดเขามีมากมายเลยนะ ความโศกเศร้าเสียใจมีมากๆเลยแหละกับคนคนนี้ อะไรที่เจ็บปวดอะเต็มที่แล้ว ได้เจอมาหมดแล้วนะ เขาก็หวังว่า เอ่อ เขาจะพบเจอกับความสุขความจริงใจบ้างนะ ความสุขใจบ้าง เขายังมีความมุ่งมั่น มีความมั่นคงกับความรักให้กับอีกคนหนึ่งอยู่เสมอนะ แม้ว่าเขาจะ เอ่อ โดนตัดความสัมพันธ์นั้นออกไป แล้วก็ชีวิตก็เจอมรสุมมากมาย แต่รู้สึกว่า เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เดิมอีกครั้งหนึ่งนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าคุณหรือเขาอะที่ไม่ให้ความชัดเจนต่อกันนะ อาจจะมีการคลุมเครือนะ บางที อาจจะไม่เข้าใจกัน ไม่พูด ไม่คุย ไม่ถาม แต่ตัดสินใจคิดเองเออเองนะ การคิดมากมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบสิ้นกันไปโดยไม่เข้ามา เคลียร์ ไม่เข้ามาพูดคุย เข้ามาไถ่ถามกันนะ ต่างคนต่างตัดสินใจแล้วก็เชื่อไปเอง หรือไปเชื่อคนอื่นโดยไม่ฟัง เอ่อ เหตุผลของคนคนนั้นนะ ที่เขาอยากรู้ นั่นแหละมันก็เป็นทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันได้จบลงไป เขาก็ยังมีความ เครียดวิตกกังวลอยู่ แล้วก็ค้างคาในใจอยากจะกลับมาพูดคุยอยากจะกลับมา เคลียร์อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันชัดเจนมากขึ้น เพื่อที่จะ คิดว่าอาจจะไปต่อกันได้นะ และเขาก็ดูเหมือนว่าอีกคนนึงจะมีความสุขสบายใจมาก แต่ทำไมเขาทุกข์ใจจังเลยนะ ซึ่งความคิดมาก ความเจ็บปวดเสียใจของเขาครั้งนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะ เปลี่ยนแปลงไป เหมือนอีกคนละคนหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นความนิ่ง ความเฉยชาที่เขาได้เจ็บปวดเก็บอดทนปิดบังไม่ให้ใครรับรู้ บางทีบางคืนก็นอนไม่หลับนะ เป็นจะเป็นแวมไพร์อยู่แล้ว กลางคืนไม่นอนนะ นอนไม่หลับ มันไม่ใช่ว่าไม่นอนหรอก ไม่ใช่ว่าเพราะงานอะไรเขาเยอะมากมาย เขาก็นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณ แล้วคิดจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เขาอาจจะมี การที่มีความใจร้อนได้ตัดสินใจแล้วก็ตัดบทที่ทำให้คุณทั้งสองคนได้จบลงไป เขาก็เลย เครียดคิดแล้วก็รู้สึกโทษตัวเองนะ บางคนก็ตีอกชกหัวที่ว่าโอ้ยเขาผิดไปแล้วจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนมานะ ก็ได้แต่โทษตัวเอง นอนไม่หลับมา ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์หรือเป็นแพนด้านะ นอนไม่หลับใต้ตาก็ค้ำไปหมดละเนาะ ไม่รู้จะเป็นพันธุกรรมแบบไหน ก็บอกได้เลยว่าเขามีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ยังมั่นคงความรักกับอีกคนนึงนะ แต่เพราะความใจร้อน เพราะความที่ เอ่อ เด็ดขาดหรือว่าเขาไม่ฟังเหตุผลใครอะ เอา ความคิดของตัวเองที่ว่า มันถูกแล้ว ก็การกระทำนี้แหละมันได้มัดตัวเองนะ ทำให้เขาได้เป็นอย่างนี้ เขาก็ไม่ค่อยโทษใครเท่าไหร่ นอกจากโทษตัวเองเป็นหลักนะ ณ ตอนนี้ ก็ได้แต่คิดทบทวนว่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอย่างไร จะทำให้คุณยกโทษแล้วก็ให้อภัยเขาอย่างไรนะ ก็ได้แต่ครุ่นคิดแล้วก็ตัดสินใจมานาน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม แต่ก็อยากจะให้คุณ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะ จะมีความมุ่งมั่นให้กลับมาให้ได้ในความสัมพันธ์ ที่คุณกับเขามีให้กันนะ ในอดีตเขาจะกลับ ทำให้มันกลับเข้ามาให้ได้ เขาคิดอย่างนั้นนะ อยากเข้ามาติดต่อพูดคุยเป็นครั้ง อ่า ครั้งใหญ่ครั้งสำคัญของเขาแหละ ที่เขาคิดว่าเขาจะต้อง พูดคุยกับคุณให้ได้มั่นใจ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้ การเจอกันครั้งนี้ เขาก็จะ อ่า พูดคุยกับคุณดีๆ แล้วก็อาจจะ เข้าใจแล้วว่าตัวเองผิด อาจจะสารภาพผิด แล้วก็น้อมรับความผิดพลาด ความใจร้อน แล้วก็การเหิมเกริมที่ ทำให้คุณเสียใจนะ เพราะว่าเขาติดแหงกในความรู้สึกนี้มานานอ่ะ มันแก้ไขไม่ได้ เขาอาจจะรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดก็ได้ ไม่ว่าจะเข้าใจคุณผิด ไม่ว่าจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ก็ตามนะ นั่นแหละมันทำให้เขาได้รู้สึกตัว แล้วก็เขาก็รู้สึกเสียใจมากๆ แล้วออกไปจากความวิตกกังวล ออกไปจากความเครียดนี้ไม่ได้นะ ก็เหมือนกับทำโทษตัวเองเหมือนกัน แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเขาจะต้องมาแก้ไขความผิดพลาดในครั้งนี้ เพื่อให้คุณได้สบายอกสบายใจมีความรู้สึกดีขึ้น และเพื่อตัวเขาเองด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีความสุขเลย เขาต้องมาติดแหงกในความรู้สึกแย่ๆ ซึ่งมันไม่ออกไปจากตัวเขาแน่ มันอาจจะเป็นเพราะวิบากกรรม การกระทำของเขาต่างๆนานานะคะ ที่ได้ทำกับคุณหรือเขาได้เข้าใจผิดคุณไป แล้วเขาอาจจะได้พบความจริงหรือรับรู้เรื่องราวต่างๆนานา ซึ่งมันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดมาตั้งแต่แรกที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจบลงไป อาจจะเป็นการเข้าใจผิด อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ อาจจะเป็นเพราะใดๆที่เขามีส่วนผิดมากกว่านะ เขารู้สึกอย่างนั้น อยากจะกลับมา เข้ามาเป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกที่มันมีความสุขกับคุณมากมายเหลือเกินที่ผ่านมา ตั้งแต่ออกมาแล้วเขาไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงคุณนะ เฝ้ามองรอคอยแต่คุณว่าคุณจะคิดถึงเขาบ้างไหม คุณมีความรู้สึกคิดถึงเขาไหม คุณให้อภัยเขาไหม คุณจะทักเข้ามาไหม ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนผิดนะ แต่รอให้คนอื่นทักเข้ามา แต่มันก็ไร้ซึ่งวี่แวว เพราะว่าเหมือนกับความหวัง แล้วก็สิ่งที่เขารอคอยมันไม่เป็นไปตามที่เขาได้อยากได้ แล้วก็ดั่งใจเขาสักเท่าไหร่ ไม่มีวี่แววเลยนะ เขาก็จะรอคอยอย่างเดียว มองไปไกลๆ เป็นคนเหม่อลอยไปเลย เป็นคนคิดวิตกกังวล จากช่วงแรกๆเขาอาจจะมั่นใจว่าคุณเป็นคนผิด คุณเป็นคนทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งๆที่เรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆทำให้เขาเข้าใจผิดเอง แต่พอพอเขามารับรู้ทีหลัง เขาก็ได้รับรู้และก็ละอายแก่ใจ ละอายแต่ความคิดการเข้าใจที่ตัวเองเข้าใจผิด แล้วก็มองคุณในแง่ลบ หรือมองคุณผิดพลาดไป เขาก็ได้มีความละอายใจนั่นเองนะ ซึ่งเขาคิดจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ การเข้าไปในครั้งนี้แน่นอนละ เขาอาจจะกล้าๆกลัวๆ เพราะหนึ่งเขาผิดพลาด สองมันเป็นความผิดของเขาที่มองคุณในแง่ลบ สามก็คือเขาเป็นคนอาจจะตัดจบจากคุณหรือทำอะไรที่ไม่รักษาน้ำใจคุณก็ตามนะ เขาก็กล้าที่จะ เอาอีโก้ต่างๆนานาที่เขาเคยมีที่เขามั่นใจวางลงไปเพื่อจะเข้าไปขอโทษ เข้าไปพูดคุย เข้าไปแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะ อย่างแรกเลยเขาก็จะเข้าไปสำนึกผิดแล้วก็พูดคุยกับคุณนะ นั่นแหละค่ะ เขากำลังจะ take action นะคะ เพื่อให้ คุณบางทีเขารับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำคุณอาจจะไม่มีความสุขเขาคุณเสียใจก็ได้ เขาทำให้คุณเสียใจก็ได้ ซึ่งเขาก็เสียใจมากตามมานะ ตอนที่เขารับรู้ว่าความจริงมันเป็นอย่างไร เขาเสียใจมากๆ แล้วก็รู้สึกผิดมากๆที่ เข้าใจผิด สิ่งที่เขาเข้าใจมันไม่เป็นไปตามที่ เขาคิดมาตั้งแต่แรกนะคะ จากที่คุณเดินหันหลังไป คุณก็ไม่สนใจละ คุณก็พยายามไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะ ทิ้งความ ไม่สบายใจไว้ แล้วก็ไม่สนใจละ ใครจะงี่เง่าก็เรื่องของครูเขาอะไรเงี้ย คุณคิดประมาณนั้นนะ คุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง แล้วคุณคิดว่าสักวันหนึ่ง ความจริงมันต้องเปิดเผยขึ้นมาว่าอะไรคืออะไร คุณไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเขาถึงมองคุณอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะไม่พูดคุยกัน เขาเจออะไรมาเขาก็ไม่พูด แล้วเขาก็ไปคิดเอง แล้วก็คิดว่ามันใช่ เป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะไปฟังใครมา ก็ใดๆก็ตามนะ คือมันเป็นการเข้าใจผิดกัน แต่ไม่เคลียร์ ไม่พูดกันตรงๆ ต่างคนต่าง take action คิด ไปเองตามจินตนาการของตัวเอง ซึ่ง คุณก็คิดว่าไม่เอาละ เขาจะเป็นยังไงก็ช่าง คุณเดินออกมาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่คุณก็รู้สึกเสียใจ บ้างนะ แต่การที่คุณเดินออกมานั้นบอกได้เลยว่ามันทำให้คุณสบายใจขึ้นกว่าเยอะกว่าในความสัมพันธ์ที่คุณได้อยู่กับเขานะ เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะ มีความงี่เง่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ฟังเหตุผลแล้วก็ไปฟังใครไม่รู้มันก็สมควรแหละที่เขาได้มาเจ็บปวดครั้งนี้มากมาย พลังงานความเจ็บปวดพลังงานความ อะไรมากมายอ่ะมันโถมมาที่เขาหมดเลยสิบเต็มสิบเลยนะเก้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบเนี่ยความเจ็บปวดเสียใจความผิดหวังต่างๆนานาที่เขาได้เกิดขึ้นนั่นแหละก็คือความผิดพลาดของเขาเองนะที่เขาอาจจะไปฟังคนอื่นที่เขาอาจจะไปรับรู้เรื่องราวต่างๆที่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดหรือว่า มีคนใส่ไฟมีคนทำให้คุณกับเขาแตกแยกกันนั่นแหละก็เพราะเชื่อคนอื่นมันก็สมควรเนาะ และแล้ว มันก็มีเหตุการณ์ที่ มันจะมีความดีงามในชีวิตเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะเข้ามาขอโทษซึ่งมันก็จะอาจจะปลดล็อกความรู้สึกที่คุณเอมีติดค้างอยู่ในใจบ้าง ส่วน มันจะปลดล็อกความรู้สึกของเขาได้มากเลยนะ ไอ้คนที่เข้าใจผิดนี่แหละ มันจะปลดล็อกเขาที่ซึ่งเขาอาจจะได้มา มีการเข้ามาขอโทษคุณแล้ว ความสุข ความสบายใจเขาอาจจะมีเยอะขึ้น ความเสียใจ ความรู้สึกแย่ที่ทำให้คุณเสียใจ มันอาจจะ ได้ลดลงบ้างนะ แล้วก็มันจะมีทิศทางปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี บางคนก็ให้อโหสิกรรม บางคนก็โอเคเข้าใจกันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ปรับเปลี่ยนให้อภัยการเกิดขึ้น และแล้วมันก็จะเป็นโชคชะตา เป็นช่วงเวลาที่ การที่เข้าใจผิดกัน มันจะมีการแก้ไขนะ จะมีการ ความไม่ชัดเจนอะไรมันจะกระจ่างขึ้น อาจจะบางคนอาจจะมีความรู้สึกดีๆต่อการเกิดขึ้นก็ได้นะ และเขาคนนั้นถ้ายังมีความ คิดที่มั่นคงกับคุณต่อไป เขาก็จะพยายาม อมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วก็แก้ไขสิ่งต่างๆนานา เขาจะพยายามทดแทนความรู้สึกที่คุณเสียไปกับเขานะ ให้มากที่สุด เขามั่นคงต่อความรักกับคุณ เขามีความ นิ่ง แต่ต่อไปนี้เขาอาจจะ มีความที่แบบกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ ไม่ค่อยพูดค่อยจาปากหนักอะ่ะ มันทำให้ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจบลง ต่อไปนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ มีอะไรเขาก็จะพูดคุยกับคุณมากขึ้น เพราะเขาไม่อยากจะเจ็บปวดอีกแล้ว การเจ็บปวดที่ผ่านมาเขารู้สึกแย่รู้สึกผิดมากๆ แล้วละอายต่อการกระทำต่อความคิดที่เขามองคุณในแง่ลบมาตลอดอะไรประมาณนั้น อะไรที่แบบว่า เป็นการปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นความคิดของคุณกับเขา มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี อาจจะมีการปลดลดกำแพงลงนะ เพื่อให้ คุณกับเขาได้มีโอกาสได้มา สานสัมพันธ์นะ แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แล้วก็เขาก็มุ่งมั่นตั้งใจแหละ ถ้าคุณอยากจะเดินไปกับเขาให้อภัยเขาก็อยากจะเป็นความรักที่มั่นคง เป็นฝั่งเป็นฝา เป็นความรักที่อาจจะพูดถึงเรื่องของการ มั่นคงก็คือการแต่งงานกันเกิดขึ้นนะ เขาจะมอบความรู้สึกดีๆ มอบ ความจริงใจ ขอโอกาสการเริ่มต้นที่จะ มีคุณในชีวิตต่อไปทั้งๆที่ มันจะดูเหมือนความมืดมนก็ตาม แต่เขาคิดว่าโอกาสโอกาสครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นครั้งเดียวก็ตาม เขาจะทำให้ดีที่สุดนะ มันอาจจะดูเหมือนว่ามัน เขาอาจจะคลำทางไปไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่เขาจะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะเป็น แม้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พบเจอคุณก็ตาม เขาจะเข้าไปพูดคุยขอโทษกับคุณ แต่ถ้าคุณรอคอยคุณมีใจกับเขา เขาก็จะพร้อมที่จะมีความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของความรักให้กับคุณนะ พบเจอกันในทิศทางที่ดี เต็มที่กับชีวิตคุณมากขึ้น แล้วก็จะไม่หูเบาเชื่อใคร แล้วก็ถ้ามีอะไรเขาก็จะถามคุณนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นนะที่เขาได้พบเจอมันทำให้เขาได้ คิดแล้วก็สำนึกรู้สึกแล้วว่าที่ผ่านมาเขาทำผิดอะไร ไม่พูดไม่จา เจอเองนิ่งเฉย ตัดสินใจเองไปเลย เขาก็เจอ โชคชะตาตัดสินใจให้เขาเหมือนกัน ตัด ความยุติธรรมนะ ให้เขาได้รับรู้ความเจ็บปวดเสียใจที่เขาได้ทำผิดพลาดลงไปนะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร รู้สึกได้ว่าโชคชะตาบอกว่าต่อไปนี้ความดีสิ่งบารมีผลบุญต่างๆที่คุณได้สร้างนะ ถ้าคุณกับเขามีกรรมดีต่อกันนะ มันก็จะสามารถไปต่อกันในอนาคตเป็นคู่ชีวิตกันได้ แล้วแต่ว่าคนคนนั้นเป็นคู่บุญบารมีกับคุณหรือเปล่านะ ความดีเท่าเทียมกันหรือเปล่า ทัดเทียมกันหรือเปล่า เป็นคู่บุญกันไหม ถ้าเป็นก็ได้ไปต่อนะคะ ส่วนอะไรที่เคยวางแผนกันไว้ แล้วมันได้จบกันไป แล้วมันได้ ล่มสลายไปแล้ว บอกได้เลย เขาจะทำให้กลับมาดีกว่าเดิมนะ ทำให้มัน เวอร์วังอลังการมากกว่าเดิม ก่อนหน้านั้นคุณกับเขาก่อนที่จบกันไป มันอาจจะมีการที่วางแผนในเรื่องของการงาน วางแผนในเรื่องของอนาคตที่จะมีการ แต่มันได้พังลงไป เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นมันจบลงนะ ก็จะมีการเข้ามาสืบสานงานต่อนะ สืบสานต่อ อาจจะบางคนอาจจะพูดถึงในเรื่องของการงาน วางแผนรากฐาน มีการคิดที่จะอยู่ร่วมกันในอนาคต แต่ได้พังทลายลงไปแล้ว บอกได้เลยว่าเขาคนนี้จะกลับเข้ามา แล้วก็ take action ให้มันดีกว่าเดิม บอกได้เลยว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ไม่คิดที่จะไปไหนจากคุณ เพราะเขามั่นใจเป็นคนที่มีความมั่นคงพอสมควร แต่ติดที่เขา นั่นแหละปากหนักไม่พูดแล้วก็ไปเชื่อคนอื่น คงจดจำไปตลอดชีวิตแล้วแหละนะ ก็เขาจะมีความ มั่นคงและพยายามจะทำให้มันดีที่สุด บอกได้เลยการกลับมาครั้งนี้เขาจะ take action มากกว่าเดิมนะ ซึ่งคุณอาจจะไม่คาดฝันว่าเป็นอย่างนี้ เพราะที่ผ่านมาคุณเจอในเขาแบบอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ แล้วก็ความผิดอะไรที่เขาเคยทำกับคุณแล้วก็ไม่บอกอ่ะ อืม เขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกที่คุณอาจจะไม่พอใจเขานะ ที่ทำให้การรู้สึกเสียอกเสียใจกันเกิดขึ้น ทำร้ายจิตใจคุณเกิดขึ้น เขาจะไม่ทำ เขาจะเข้ามาทนุถนอมความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้นนะคะ เขาจะ take action ให้มันดีกว่าเดิม เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าต่อจิตใจเขา แล้วคุณเป็น คนที่เขามีความเสน่หา นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม เขารู้สึกว่า เขามีความเสน่หาในตัวคุณนะ เขาจะไม่ทำให้คุณได้เสียอกเสียใจอีก เขาเชื่อมั่นอย่างนั้น พยายามจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี บางคนก็มีแผนที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน มีครอบครัว มีลูก มีหลาน มีบุตร หรือว่า สร้างอนาคตร่วมกันก็เป็นได้นะ คนคนนี้มีความมุ่งมั่นอย่างมากนะ ส่วน ในระหว่างที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาได้ส่องคุณมาหมดแล้ว เขารู้ว่าคุณเป็นอย่างไร ความจริงมันเลยเปิดเผยว่าสิ่งที่เขาได้รับรู้มา สิ่งที่เขา นิ่งเฉยกับความรักมา มันได้เป็น มัน มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดแล้วมันไม่เป็นความจริง แต่ความจริงมันปรากฏแล้วทำให้เขา ยิ่งปลื้มยิ่งรักคุณมากกว่าเท่ามากกว่าเดิมอ่ะ อืม ไม่ใช่เท่าเดิมนะ การกลับมาครั้งเนี้ย เขารักคุณมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เป็นเพราะช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เขาได้เห็นอะไรต่างๆนานาที่เขา อยู่กับคุณน่ะ เขาอาจจะไม่ได้มอง มุมนี้ เขาอาจจะไม่เห็นคุณมุมนี้ก็ได้ แต่ช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียว เขาได้บางทีเขาก็ส่องคุณนะ บางทีเขาได้พบเจอโมเมนต์หรือมุมไหนๆที่ เขายังไม่รู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ทำไมมันช่างประทับใจ ทำไมมันช่างโดนใจ ทำไมมันช่างทำให้คุณ ทำให้เขาหลงใหลในตัวคุณมากขึ้น ทำให้เขาชื่นชอบรักใคร่คุณมากขึ้นนะ มันเป็นความรักที่เขาอยากจะ เข้ามามอบให้คุณทั้งตัวทั้งใจ แล้วก็พร้อมยอม พลีชีวิตให้กับคุณ อันนี้มันจะเอาเวิร์ดเวอร์ไปนิดนึงนะ แต่ก็เขาจะทำอย่างนั้นแหละ เขาจะ เต็มที่กับชีวิตให้ทุ่มเทให้กับคุณมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นความรักที่ใครหลายๆคนอาจจะอิจฉาคุณก็ได้ เพราะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาไม่อยากให้คุณหลุดมือไปแล้ว ถ้าคุณยังให้โอกาสเขานะ เขาก็ยังมีความลังเลอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ถ้าให้โอกาสแน่นอนเขาจะ มุ่งหน้าทำให้อย่างเต็มที่เลย ไม่กักอะไรแม้แต่นิดเดียว ทำให้คุณใจอ่อน แล้วก็ยอมรับเขาให้ได้ว่าเขามาครั้งนี้เขาอัปเกรดเวอร์ชันใหม่แล้ว ที่เป็นคนดีที่เป็นคนที่จะเอาใจใส่ เป็นคนที่จะดูแลความรักมากกว่าครั้งที่ผ่านมาที่คุณได้พบเจอนะ เขาจะไม่ทำทำให้คุณเสียใจนะ จะไม่มีการทะเลาะถกเถียง ไม่ทำให้คุณได้ รำคาญไม่ทำให้คุณได้วุ่นวายอีกแล้ว วุ่นวายจิตใจอีกแล้วนะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้รำคาญอยู่เนาะ จะไม่ทำให้คุณเสียใจ แล้วก็การจบครั้งนี้ขอเป็นการเริ่มต้นใหม่ได้ไหม สิ่งที่มันจบไปแล้ว ขอให้มันจบไป เพราะว่าการที่ไม่มีคุณน่ะ การที่เขาอยู่คนเดียวมันเป็นความคิดถึงที่โคตรจะคิดถึง เป็นความคิดถึงที่โคตรจะเศร้าเลยที่เขาคิดถึงคุณนะ เสียอกเสียใจ แม้ก่อนที่เขาจะได้พบเจอกับความจริง เขาก็คิดถึงคุณ เขาบอกมานี้นะ คิดถึงโคตรเศร้าอะไรเงี้ย เขาอยากจะเป็นความรักที่มีความ มีความสุข มีความมุ้งมิ้ง ไม่อยากจะ อ่า เป็นความรักความคิดถึงที่มันเศร้าอีกแล้ว เขาคิดว่า เดี๋ยวเขาจะเป็นแพนิคแล้ว เขาจะเป็นซึมเศร้าแล้ว เขาไม่เอาแล้วนะ เขาขอเป็นความรักที่มีความมั่นคงยั่งยืนคู่กับคุณต่อไปนะ เขาคิดอย่างนั้น เพราะว่าเขาเห็นคุณเอาจริงเอาจังอะ แต่ครั้งเนี้ย ถ้าใครเป็นคนที่ตัดใจแล้ว ใจแข็งแล้ว เขาจะเข้ามาละลายน้ำแข็งในใจคุณนะ เขาคิดอย่างนั้นแหละ เขาจะเอาความรักนะ ไฟที่อยู่ในสุมทรวงเขาละลายน้ำแข็งในใจคุณ ขอให้มันเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดีและโชคชะตาเหตุการณ์ในชีวิตในอนาคตมันก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะ ความสุขของคุณจะมีมากขึ้นจากแต่เดิมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นที่หนึ่งของในใจเขาแล้วก็ที่หนึ่งในหลายๆคนที่เขาชื่นที่มีคนชื่นชอบคุณ ฉะนั้นเขามีโอกาสแล้วเขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะไม่ยอมเป็นรองใครนะ ไม่เป็นรองใครในเรื่องที่ว่าเขาจะมั่นคงกับคุณ รักคุณมาก แล้วก็เอาใจใส่คุณให้มากๆนะ เขามีความจริงใจให้กับคุณ มั่นคงกับคุณมาก ไม่เป็นรองใคร เขาจะทำให้คุณรับรู้นะ แล้วก็แน่นอนเขาจะต้องมา take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากมายเลยแหละ เขาจะทำให้ดีที่สุดนะ เขาจะทำให้คุณได้มองเห็นว่าเขามีความจริงใจแค่ไหน เขาจะไม่ยอมไปทำให้คุณวุ่นวายใจ ไม่ยอมทำให้คุณมา อ่า เสียอกเสียใจหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้เสียเวลากันอีกแล้ว เพราะที่ผ่านมาเขาคิดว่ามันเสียเวลามากแล้วนะ เขาจะทำให้สำเร็จ เขามุ่งมั่นตั้งใจอย่างนั้นนะคะ ก็ใครที่มีพลังงานที่ตรงก็ขอให้มีความสุขสมหวังอย่างที่พลังงานแจ้งไปนะ ใครชื่นชอบก็น้อมรับเม้นรับบันทึกเก็บไว้ได้ เพื่อจะเป็นพลังงานที่ดีในอนาคตของตัวเองนะ ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะ ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจทุกๆคลิปนะคะ จะได้เจอกันบ่อยๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆให้ฟังนะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตาม ขอให้พบเจอความรักดีๆ ความสุขสมหวังจงเป็นของคุณทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ